สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ เป็นสูตรที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ใช้ดีมากเลยค่ะสำหรับใครที่เคยใช้สูตรนี้นะคะ จะรู้ได้เลยค่ะว่าสูตรนี้ดีจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะทุกคนสำหรับน้ำซาวข้าวเขาก็มีวิตามินที่สูงมากเลยนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้ากระจุดดำช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะ เป็นคนสมัยโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นชาวจีน หรือว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะ คือใช้น้ำซาวข้าวในการบำรุงผิวตั้งแต่สมัยก่อนๆแล้วนะคะ คือดีมากเลยค่ะทุกคนสำหรับน้ำซาวข้าวเขามีประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ ก็ให้เรากะปริมาณน้ำซาวข้าวได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่าวิตามิน อี ก็ได้ค่ะ หรือว่า baby oil ก็ได้นะคะ หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่าวิตามิน อี หรือ baby oil เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆแลดูลดเลือนค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวใสด้วยนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้วิตามิน อี หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้วิตามินซีค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีวิตามินซีจะใช้เป็นน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะเขือเทศ น้ำสับปะรดหรือว่าน้ำส้มก็ได้นะคะ วิตามินซีแบบนี้นะคะ มีขายที่วัตสันค่ะ แล้วก็ ซี เจ เซเว่น ก็มีค่ะทุกคน สำหรับวิตามินซีเขาก็จะช่วยทำให้จุดด่างดำต่างๆ และดูลดเลือนนะคะ ฝ้ากระก็แลดูลดเลือนด้วยค่ะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้วิตามินซีหนึ่งช้อนชาหรือว่า หนึ่งถึงสอง หยดค่ะ สำหรับใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใช้สำลีหรือว่าแผ่นมาร์คค่ะทุกคน ถ้าใครที่มีแผ่นมาร์คก็ใช้แผ่นมาร์คได้เลยนะคะสำหรับเม็ดมาร์คแบบนี้นะคะ ก็มีขายที่ Lazada Shopee ค่ะ หรือว่าร้าน Beauty ก็มีขายนะคะทุกคน ราคาถูกมากเลยค่ะ เม็ดละบาทหนึ่งค่ะ หรือใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นสำลีแผ่นก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำใส่ลงไปในส่วนผสมได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปแช่ในตู้เย็นได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็แช่เก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ได้นานหลายอาทิตย์เลยค่ะทุกคน ถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็นำออกจากตู้เย็นได้เลยค่ะทำเสร็จแล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะสำหรับแผ่นมาร์คที่ใช้แล้วก็ทิ้งได้เลยนะคะ เราก็นำส่วนที่เหลือเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้เลยค่ะทุกคน
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้ก็ให้เราหาเวลาว่างหรือว่าทำในช่วงก่อนนอนก็ได้ค่ะทุกคน ก็ให้เราใช้แผ่นมาร์กหรือว่าสำลีที่เราแช่ในตู้เย็นนะคะ จากนั้นก็นำออกมาทำได้เลยค่ะ ก็มาร์กที่ใบหน้าของเราได้เลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าปล่อยทิ้งไว้จนแห้งแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ หรือว่าจะล้างออกด้วยน้ำซาวข้าวซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้ทุกวันนะคะ หรือว่าอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งได้ค่ะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราจะรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะ
รู้สึกว่าหอมน้ำซาวข้าวมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ